แท็บของ mining structure นะคะ ถ้าเกิดเราต้องการเพิ่มพารามิเตอร์ที่เราต้องการจะให้มาทำนาย เราก็ทำการคลิก ทำการคลิกลาก ลากเอาเมาส์หรือลาก field ที่เราต้องการทำนายเนี่ย เอาไปวางไว้ตรง ตรงเนี้ย ตรงเขาเรียกอะไร mining structure
ว่า
ลากเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงช่อง mining structure ที่อยู่ด้านซ้ายมือ
ว่างมากเลย เลย เลยเลยเลย
หลังจากนั้นเราก็จะบอกว่าไอ้ข้อมูลใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ข้อมูลใหม่ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เป็น เป็นใช้ทำอะไรบ้าง คือใช้เป็น input อย่างเดียว โดยไม่ต้องพยากรณ์ หรือจะใช้เป็นทั้ง input แล้วก็ predictable attribute นะครับ วิธีการกำหนดก็คือคุณลากอย่างนี้แล้วมันจะยังทำทำอะไรไม่ได้ คุณต้องมาที่ mining model นะครับ มา มาที่แท็บ mining model ตรงนี้นะ แล้วคุณก็เลือกตรงนี้เป็น เป็น predict
เครดิต
เลือกที่แท็บ mining model แล้วเลือกตรงนี้ คือไอตัว attribute ใหม่ที่เอาเข้าไปเนี่ยให้เป็นตัวข้อมูลเข้าแล้วก็เป็น predictable ด้วย มันจะมีอีกอันนึงก็คือเป็น predict only ก็คือหมายความว่าไม่ต้องเอามาคำนวณเป็น input นั่นเองนะคะ
มีสองทำไมไม่มีแล้วหมอไม่มีสิบบาทเราให้ร้อยหนึ่ง
อ่ะลอง deploy ซิแล้วก็ลองดู model viewer สิคะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
เห็นไหมไม่ดิบแล้ว
อ่าลองดู model viewer ซิก็ออกมาสอง สองเส้นตามที่เราเลือกจริงๆมันน่าจะออกมาเยอะกว่านี้นะ
โมโมตลอดอืมเดี๋ยวทำงานได้แล้วทำงานมานานแล้ว
นี่คือ amount กับ quantity นะคะสองอันถ้าคุณอยากดู
ยี่สิบห้าเมษาต้องส่งเล่ม
amount อย่างเดียว เอ้ย quantity อย่างเดียวคุณก็เช็ค
ยี่สิบห้าเมษา
เนี่ย สามารถที่จะกรองได้นะครับ
ไม่ต้องค่ะพี่จะว่ามาพี่จะบอกไม่ต้องทำ ทำไม่ได้จริงๆอืมถ้าทำไม่เราเหมือนเสนอแนวคิดเฉยๆเอาความเป็นไปได้ถ้าทำออกถ้าทำออกมาไม่ได้จริงๆก็คงไม่เป็นไรหรอกแต่ทีนี้เขาถามว่าแล้วเวลานำส่งทำเวลานำส่งเดี๋ยวส่ง PowerPoint ของที่รหัสเอง
ต่อไปเราไปกำหนด
มันจะมีเหมือนว่ามีแบบคร่าวๆแบบมีรูปให้ดูว่า
เขาเรียกอะไรเป็น เหมือนกับ
เราจะต้องทำอะไรบ้าง
บอกว่าลักษณะของข้อมูลเขาเรียก interval ของข้อมูลอะนะครับว่าข้อมูลที่เราเก็บเนี่ยเป็นเป็นหน่วยเป็นอะไร
เพราะว่าที่นำเสนอมันไม่ได้นำเสนอตัวโปรแกรม
นะครับ เรากลับไปที่อย่างเช่น ถ้าข้อมูลที่เราเก็บเป็นรายเดือน เราก็จะไปบอกมันว่าข้อมูลที่เรา
นำเสนอแค่ แค่รายงานเอง
จะให้ทำนายเนี่ยมันเก็บอยู่ในเอ่อ
ว่าเออแค่ความต้องการของข้อมูล
อะไรอะ
วัตถุประสงค์
อยู่ในรอบ สิบสองเดือนนะครับ
มีอะไรเงี้ยเหมือนรายงานอะ
คือเป็นเป็นช่วง interval ของมัน
ฮะ
เรากลับไปที่ mining model นะครับคลิกขวาตรง time series
แต่เราไม่ได้แก้ไม่ใช่หรอ
คลิกขวาตรง Microsoft Time Series เลือก Set Algorithm Parameter นะครับ ถ้าเกิดคุณเรียน Data Mining มาแล้วคุณทราบว่า Parameter มันแต่ละอันมันหมายความว่ายังไง คุณสามารถมาประยุกต์ใช้ในในตรงนี้ได้นะครับ Algorithm Parameter ก็คือเป็น Parameter ที่ต้องปรับแต่งใน Algorithm พวก seed พวกค่าต่างๆอะนะครับ
ก็แค่นี้
เราไปกำหนดตรง เดี๋ยว minimum support อะไรตรงนี้คุณสามารถเซตได้ เราไปกำหนดตรงนี้ให้เป็น สิบสอง ก็คือหมายความว่า Data ที่เราจะทำนายเนี่ยเป็นอยู่ในช่วง สิบสอง เดือน เป็นหน่วยเป็นเดือน
ผมไม่เคย
เอ่อปีกกาเนาะตามมาตรงนั้น
ไม่เคยคุยเลย อ๋ออ๋อไอ้ PowerPoint อะหนู
ใช้ปีกกานะ ถ้าเกิดคุณลืม คุณลืมพิมพ์ปีกกาเลยไปใส่วงเล็บอื่นๆ มันจะ error มันไม่ไม่ถูกต้อง format ของมันอะนะคะอีกครั้งหนึ่งหมายความว่าให้มันทำนายล่วงหน้าไปทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ เป็นพารามิเตอร์ที่เราสั่งบังคับให้มันว่าทายทายล่วงหน้าไปทั้งหมด สิบสอง เดือนเสร็จแล้วโอเค
แต่ตรงนี้
deploy ใหม่ครับ ต้อง deploy หรือ process ใหม่ จริงๆไม่ต้อง deploy ใหม่ก็ได้ คลิกที่โมเดลแล้วกด process ก็ได้นะครับ คือเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนสถิติเราปรับเปลี่ยนแค่แค่ส่วนเดียว เราคลิกขวาตรง structure แล้วก็เลือก process
ไม่ผ่านเลย
นะครับ พอเลือก process มันก็จะถามให้ confirm ก็กด yes ไป
ไม่ต้องผ่าน
แล้วก็กด run ด้านล่างมันก็มีคำว่า run
ไม่ deploy เขาให้ deploy ใส่เขาให้ deploy อีกครั้ง
กด run อีกรอบหนึ่ง
ขวามือ เนี่ย เออแล้วก็ process process ก็ run
เสร็จแล้วก็ close เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ก็ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ก็กด close รอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สองกด close สองรอบ แล้วก็ไปลองดูตัว model viewer ซิมันออกมาเป็นแบบไหน
ทำไมของมันออกอ่ะ เฮ้ยก็ทำอะไรผิดกัน ไม่ของข้า error อะ error เนี่ยมันไม่มาให้อ่ะมัน error อะ อืมอันนี้เลือกอะไรนะ อัลกอริทึม อันนี้ใช่ไหมมันไม่ได้เลย คลิก คลิกออกมาว่า เออ เราลองดู set algorithm เนี่ยไอตรงนี้มันหายอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่เห็นรูปภาพอ่ะ อ่า เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย มันเป็น Microsoft Time อะไรเนี่ย อ๋อ C เอ Time อ Series แล้วก็ set algorithm
ในตัวของ time series เนี่ยนะครับ
เออ
รู้สึกว่าจะดู accuracy chart ไม่ได้เนาะ มันจะต่างจากอัลกอริทึมพวก decision tree อะไรพวกนี้นะครับ
เองนั่นแหละ
มันมันไม่สามารถดูพวก
มันรู้เรื่องเลย
list accuracy chart อะไรพวกนี้ได้นะครับ
สู้อันนี้ไม่ได้
เป็นข้อจำกัดของโปรแกรมนี้
นั่งเอ็น
ก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันพอดกราฟมาให้คุณเสร็จสรรพเรียบร้อยเลย
รู้เรื่อง
เวลาคุณจะเอาไปใช้จริง คุณก็ไปที่ mining model prediction แล้วคุณก็เลือกตาราง ตารางที่เป็นจะเอามาใช้อะ data ที่จะเอามาให้มันทำนายกดจำพอจำได้ไหมเนี่ย เหมือนเหมือนกับครั้งที่แล้วอะลองนะครับ ที่เคยสอนไปก็คือเอาตารางเอามาใส่ในนี้ select แต่ตอนนี้เออเรามีตารางเดียวใช่ไหมเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมเราเลือกเข้ามาเป็นสองตารางเนาะเป็น
Select Shape Table
แต่จำชื่อตารางไม่ได้อะมีสองตาราง
โอเค
ตอน training เราใช้อีกตารางหนึ่งแล้วตอน test เราใช้อีกตารางหนึ่งจำได้ไหมมันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แล้วคุณก็กดพวก prediction อะไรพวกนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของ time series ผลที่ได้มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้คือเป็นลักษณะของเส้นปะกับเส้นทึบนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเส้นปะก็คือเป็นเส้นที่มันทำนาย ส่วนที่เป็นเส้นทึบ ก็หมายความว่ามันเป็นเส้นที่เป็นข้อมูลในอดีตนะครับ เมื่อกี้เราเซตสิบสองแล้วมันก็ดูแบบแปลกๆเนาะ กราฟมันจะออกมาแปลกๆนะ
น้องเขาบอกว่าพวกคุณแบบเองมาก
ถ้าเราลบทิ้ง
เขียน ฉันไม่เขียน ไม่มีไม่รู้ไม่มี มันหมดหน้า จริงมันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ โหมันมีแต่เล็กๆอ่ะ เมื่อกี้เขากำหนดอะไรวะอาจารย์ ไม่รู้
เขาไม่ได้กำหนดเขาลบทิ้งลบไม่ได้สองจริง
อ๋อ เองชวนคุย เองบอกคุย โอเค
การเซตพารามิเตอร์ทำให้กราฟ เปลี่ยนไปด้วยนะ คุณสังเกตไหมเมื่อกี้นี้พอเราเซตเป็นสิบสองปุ๊บเนี่ย เป็นไงครับ กราฟมันจะไปอีกแบบหนึ่งอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณต้องไปศึกษาพารามิเตอร์ตรงนี้ด้วยว่า มันคืออะไรกันแน่นะคะ
ไม่รู้ที่เซ็ตอะไร
ทำให้เส้นกราฟที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เปิด
อืม